สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง forfang ฟรุ้งฟริง คลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาผมแห้งเสีย ผมชี้ฟู ผมไม่อยู่ทรงนะคะ ต้องดูเลยนะ เพราะว่าฟางจะมาบอกต่อนะคะ ตัวช่วยเด็ดที่สามารถทำให้ผมของเราเนี่ยสวยเรียบเงางามนะคะ แล้วก็อยู่ทรงภายใน 3 วินาทีเท่านั้นค่ะ จะเป็นตัวช่วยอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสภาพผมของฟางเองนะคะ หลังจากที่ฟางเนี่ยสระผมมานะคะ แล้วก็เป่าพัดลมปล่อยให้แห้งแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่ก็จะเห็นเลยนะคะว่าปลายผมของฟางเนี่ยเสียบนี่ก็คือสภาพผมจริงๆเลยนะคะ เรียวๆเลยจะรีวิวให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ อ่ะนี่ เห็นปะ ว่าจะฟูนะคะ แล้วก็ปลายผมเนี่ยก็จะ เสียแบบนี้เลยนะจ๊ะ ซึ่งตัวช่วยดีๆที่ฟางมาบอกต่อในคลิปนี้วันนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ CKL นะคะ เป็นเครื่องหนีบผมนะคะ ลักษณะกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องหนีบผมตรงนะคะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้อ่ะน้องก็จะใส่ ห่อมาให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยก็จะเป็นเครื่องหนีบนะ แล้วก็จะมีเป็นคู่มืออะไรทั่วไปนะคะ โอเค ส่วนนี้ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ที่จริงอ่ะมันจะมีสายตัวรัดเก็บสายนะ แต่เนี่ยคือว่าผ่านการใช้งานมาแล้วฟางได้ทดลองแล้ว แล้วฟางก็ชอบมาก นี่ลักษณะของเขานะ ก็เป็นแบบนี้ นี่ก็คือสายนะคะ นี่นะคะ ตัวแผ่นหนีบของเขานะคะ เป็นเซรามิกเกรด A นะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยถนอมเส้นผมนะคะ ลดการเกิดไฟฟ้าสถิตไม่ทำให้ผมของเราเนี่ยนะชี้ฟู ไม่ทำให้ผมของเราเสียนะคะ ไม่ดึงผมแบบว่าไม่ล้างผมให้ขาดในเวลาหนีบนะคะ แบบให้เราหนีบเนี่ยหนีบแบบลื่นๆเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ตัวแผ่นของเขาเนี่ยเป็นแบบหน้ากว้าง ฟางจะบอกเลยนะว่าเครื่องหนีบตัวนี้หนีบผมตรงก็ได้ หรือว่าจะม้วนผมลอนก็ได้นะคะ ลักษณะของเขาก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็นี่นะคะมีปุ่มนะคะ ปรับระดับความร้อนได้ถึง 5 ระดับนะคะ ได้จนถึง 240 องศาเลยนะคะ เจ้าเครื่องตัวนี้แล้วก็มีไฟแสดงการใช้งานนะคะ มีปุ่มตัวนี้ไม่ใช่ปุ่มเปิดปิดนะ เป็นปุ่มแบบว่า ปรับระดับนะคะ เพราะว่าตัวเครื่องตัวนี้พอเราเสียบปลั๊กปุ๊บ มันก็จะเปิดการทำงานแบบอัตโนมัติเลย แต่ว่าปุ่มตัวนี้จะใช้แบบปรับระดับความร้อนนะคะ ตามที่ต้องการ แล้วก็สายของเขานะคะ ยาวเกือบ 2 เมตรเลยค่ะทุกคน สายของเขายาวเกือบ 2 เมตรเลยนะคะ แล้วที่มันพิเศษมากๆเลยก็คือสายไฟเนี่ยคือหมุนได้รอบตัวไม่พันกันนะคะ เวลาที่แบบมันสะดวกเวลาที่เราม้วนผมอะทุกคน เวลาที่เราม้วนผมก็คือเครื่องมันจะไม่ไปพันกับสายอะไรให้มันรุงรังทำให้เราเนี่ยสามารถม้วนผมได้ง่าย ตอนนี้นะคะฟางก็ได้เสียบตัวเครื่องแล้วนะคะ แล้วก็ปรับระดับความร้อนนะคะ ตามที่เราต้องการเลยนะ คือฟางปรับมาที่ 200 องศานะคะ เห็นไหมเอ่ย ลองปรับมาที่ 200 องศานะคะ แล้วก็วางเครื่องไว้นะคะ ประมาณ 30 วินะคะ น้องก็จะร้อนแล้วนะ ระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็แบ่งผมกันเลย หวีผมแล้วก็ แบ่งผมรอ อีกนิดนึงนะคะ ผมฟางคือไม่ได้ใช้อะไรบำรุงมาเลยนะ ก็สระผมแล้วก็ลงทรีทเมนต์ตามปกติเลยนะคะ นี่ก็คือ สภาพผมนะ อ่ะ แบบนี้ จะเห็นชัดเลยนะว่าปลายเกล็ดผมเนี่ยคือแบบเปิด ไม่แตกต่างอะไรกับไม้กวาดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนพวกเซรั่มอะไรที่แบบบำรุงคลิปนี้ฟางจะไม่ใช้นะคะ เพื่อให้เห็นกันชัดๆเลยว่าถ้าเราไม่ใส่ พวกเซรั่มบำรุงอะไรเงี้ย น้องจะช่วยได้ขนาดไหนนะ โอเค แบ่งผมก่อนเลย ด้วยความที่น้องอ่ะเป็นหน้ากว้าง เนี่ยเห็นไหม เป็นหน้ากว้างแบบเนี้ย คือเราแบบไม่ต้องมานั่งแบบหนีบทีละนิด นิดทีละนิดอะไรงี้เนาะ กว่าจะเสร็จก็ยาก เราสามารถแบบแบ่งผมแบบประมาณเนี้ย ก็ได้แล้วอะ เนี่ยประมาณเนี้ยก็คือได้แล้ว โอเคค่ะ แบ่งผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มหนีบกันเลยนะคะ เอามาเลย เห็นไหม น้องก็จะร้อน แต่เวลาที่เราม้วนผมอะมันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถจับตรงนี้ได้ เห็นไหมทุกคน มันจะมีแบบเนี้ยรอยจับให้เรา เราสามารถที่จะจับตรงนี้แล้วก็ม้วนได้ คือถามว่าร้อนไหม มันอุ่นๆนะ ถ้าว่าเราจับบริเวณนี้อุ่นๆ มันจะไม่ค่อยร้อนมาก เดี๋ยวคลิป ใช้ที่หนีบตัวนี้ม้วนผม เดี๋ยวคลิปหน้าฟางมาทำให้ดู คลิปนี้เอาแบบว่าตรงๆก่อนกันแล้วกันเนาะ นี่นะคะ แล้วก็วาง อย่างที่บอกนะคะ 3 วิผมสวย นับเลย 1 2 3 เห็นไหม จะลื่นมาก ไม่มีความแบบว่ากระตุกดึงผมขาดอะไรเลยนะ ไม่มีเลย แล้วร้อนจริงๆ ร้อนไวมาก แล้วดูนะ นี่ปุ๊บ รู้สึกว่าผมเงาเลยค่ะทุกคนเห็นปะ ผมเงาเลย มันไม่เสียจริงๆนะ นี่ เห็นไหม ให้ดูความแตกต่างระหว่างสองข้างนะคะ ข้างที่หนีบแล้วก็ข้างที่ยังไม่หนีบนะ เห็นปะ จากที่แบบเนี้ยฟูฟูเป็นช่อ เหมือนไม้กวาดนะคะ อันนี้ แล้วดูข้างนี้ที่หนีบแล้วนะคะ นี่ ดูสภาพเกล็ดผมนี่คือฟางนับแค่3วิเองนะ แล้วก็ย้ำแค่2รอบโดยไม่ได้แบบว่าวางทิ้งเอาไว้นะ จะทิ้งไว้แค่รอบแรกนะคะ อ่ะ ให้ดูปลายผมสองข้าง เห็นปะ แล้วดูระดับความเงาแตกต่าง เดี๋ยวจะหนีบให้ดูไปเรื่อยๆ จะได้เห็นชัดขึ้นกว่านี้นะ อ่ะ 1 2 3 1 2 3อ่ะเห็นปะ ทีนี้เราก็หนีบไปเรื่อยๆจนหมดทั้งหัวเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาเราใช้งานเสร็จแล้วเราก็สามารถถอดปลั๊กออกได้เลยนะคะ เครื่องก็จะปิดไปเลยนะ ไม่ต้องแบบใช้สวิตช์อะไรนะ อ่ะ ดู เหมือนกับแบบว่าไปทำผมจากร้านเลยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบหนีบผมอะไรพวกนี้จะรู้อยู่แล้วว่าการทำให้ผมหายฟูแล้วก็อยู่ทรงอ่ะ มันยากมากๆเลยดูความเงาของผม ซึ่งก่อนหน้าที่ฟางจะหนีบเนี่ยไม่มีความเงาเลย ทุกคนก็เห็นกันอยู่นะ ว่ามันไม่มีความเงาเลยแล้วเดี๋ยวดูปลายผมค่ะ อ่ะ ปลายผมคือแบบดีขึ้นเยอะมากแล้วแบบมันไม่ได้แค่ปิดปลายผมแต่มันทำให้ผมของเราเนี่ยเงาขึ้นด้วยนะคะ นี่ฟางยังไม่ได้ใช้ตัวบำรุงตัวเซรั่มอะไรใดๆเลย นี่ก็คือหลังหนีบเสร็จเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมผมมีความเงาขึ้นมาทันที ฟางชอบที่หนีบตัวนี้มากๆ เพราะว่า มันไม่กินผมก็คือหนีบแล้วแบบลื่นปื๊ดเลยแล้วดูนะ จากที่แบบหวีไม่ได้เลยในตอนแรกอะแล้วดูนี่ เห็นไหมคะว่าไม่ติดเลยและนี่ก็คือเป็นหวีแบบนี้แล้วนะ จากตอนแรกแบบใช้หวีแบบนี้ก็ไม่ช่วยอะไรแล้วอะ เนี่ยไม่กินผมเลยนะคะ ผมไม่ขาดเลยค่ะ ใช้นิ้วก็ยังได้ แล้วเงามาก แล้วบอกอีกนิดนึงนะคะว่า อยู่ทรงทั้งวันเลยเหมือนเพิ่งออกมาจากร้านเลยเหมือนเซตมาจากร้านเลยฟางบอกเลยนะว่าอยู่ทรงแล้วก็ไม่ชี้ฟูนะเกล็ดผมอะไรก็คือเป็นเหมือนเดิมจนกระทั่งแบบถึงเวลาที่เราจะสระผมอะก็ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ นะคะ แนะนำเลยนะคะ เครื่องหนีบตัวนี้นะ แล้วก็ราคาก็ไม่แรงใช้งานได้แบบนานมากแล้วก็ทนมากด้วย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความอยู่ทรงของผมกันนะคะ โดยการที่ฟางจะเอาพัดลมเนี่ยนะคะ มาจ่อหน้าให้ผมแบบพัดแรงๆเลยนะคะ เปิดพัดลมแรงๆเลยนะ แล้วเรามาดูกันว่าเราสามารถทำให้ผมเนี่ยโดยสางด้วยมือด้วยนิ้วแบบนี้แล้วผมจะกลับมาเรียบตรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะชี้ฟูนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะหลังจากที่แบบเป่าพัดลมมาเมื่อกี้นะคะ พยายามทำให้หัวแบบยุ่งผมยุ่งสุดๆ ประหนึ่งว่าเรากำลังบิดมอเตอร์ไซค์อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองสางด้วยนิ้วมือกันนะคะ ว่าจะกลับมาเรียบตรงเหมือนเดิมหรือเปล่านะ มีพันกันนิดหน่อยนะคะ ตรงปลายแต่ว่าปลายผมไม่ได้แบบว่าเปิดเหมือนตอนที่แบบตอนแรกนะ ก่อนที่เราจะหนีบอะ โอเค ได้อยู่นะ ความเงาก็ยังคงมี มีน้ำหนักเงางามเหมือนเดิม ปลายผมเหมือนเดิม ความตรงก็เหมือนเดิม สามารถใช้นิ้วนะคะ นี้ได้ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฟางฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ฟางด้วยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ถ้าชื่นชอบช่องของฟางและคิดว่าช่องของฟางเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ รอติดตามได้เลยค่ะ ฟางจะมาใช้เครื่องหนีบผมตัวนี้นะคะ ตัวเดิมแต่เปลี่ยนจากหนีบตรงนะคะ มาเป็นม้วนลอนแทนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย